สวัสดีครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล นะครับวันนี้แอดก็มาตามคุณยายฝันแม่นนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ทีแรกแอดจะโทรไปนะครับแต่พอดีคุณแม่กลับมาจากโรงพยาบาลก่อนนะครับก็เลยได้มาตามให้เพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามว่าโค้งสุดท้ายนะครับคืนสุดท้าย คุณยายฝันแม่นฝัน หลังจากที่ฝันย้ำตัวเดิมสองรอบแล้วนะครับ มาดูว่าคืนสุดท้ายนี้ คุณยายฝันเลขอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปตามคุณยายกันครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ยังไง ยังไงครับคุณแม่ฝันคืนสุดท้าย
จ้า
ฝันยังไงบ้าง
กลับมาจากโรงพยาบาลนอนฝันเห็นเขาเอาไอ้แบบพานใหญ่มาให้แล้วมีใบสีมีดอกไม้ จ้าแต่ตัวเลขไม่เห็นจ้า
อืม อ๋อ
จ้าตัวเลขไม่เห็นจ้าแต่เห็นไหนแบบดูไปเหมือนมีใหญ่ตางเขาใส่พับแบบนี้ในพาน
อืม
อืมเขาใส่แบบนี้จ้ะ
อืม
แต่ไม่เห็นตัวเลขเห็นแต่แบบนั้นแหละแดงเหมือนหลอดไฟอยู่ในพานจ้ะ
อ๋อมันหลอดสีแดง
เหมือนหลอดสีแดงจ้ะ เขาตะโกนว่าเขาเอาของมาให้อยู่ไหน
อ๋อ อืม
ก็ยายไปยายก็ ไปก็เห็นก็ว่าเออจ้าฉันรับเลยจ้าไว้นี่แหละฉันรับแต่ดูไปไม่เห็นเลขเห็นแต่เท่านั้นเลยจ้า
อ๋อ คือประมาณว่าเขามาขอโทษขออะไรอย่างนี้บอกคุณแม่
จ้า จ้าเหมือนเขาเอาอะไรมาขอโคดเหมือนเอาใบสีมา
หรือเอาของขวัญมา อ๋อใบสี
จ้าเหมือนเขาเอามายายก็ว่าโอ้ เอามาทำไมเขาว่าเขาเอามาให้แม่เขาว่าเอามาให้แม่
อืม
เลยแม่ก็รับ
อืม
เลยลูกก็ตะโกนว่าแม่เขาเอาของมาให้แล้วเด้อ แม่จะเอาไปไหนว่าไม่ต้องเอาไปไหนดอกเอาแม่รับเอาเลยว่าแบบนี้แล้วดูไป
อืม
เหมือนรถไฟอยู่ในพานใหญ่พานก็ใหญ่ไม่ใช่น้อยนะพาน
อืม เหมือน
จ้ะดูไปมีดอกไม้มีใบสี
อืม
จ้ะมีใบสีเลยแม่ไปรับเอาดูไปไม่เห็นเลขจ้ะ
อืม
จ้ะนอนฝันแค่นั้นเลยจ้ะ
ก็ สรุปก็คือได้ตัวเดิมเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าได้ตัวเดิมจ้าไม่เปลี่ยนแปลงจ้า
ไม่เปลี่ยนแปลง แต่พอดีไปตรงกับเลขดังเนาะ
จ้าไปดงกับเลขดังจ้า
อืม
จ้า จ้า
นี่เราก็ให้เพื่อน เอฟ ซี ก็จับใส่สามตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าจับใส่เอาไม่รู้อะไรถูกอะไรไม่ถูกเนาะ
เออ ดีมันมาตรงกับ
จ้า จ้า
เว็บเอ่อเพจดังด้วย
มาตรงเฟซดังจ้า
อืม
จ้าแต่ยายแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งต่อมวดแล้วห้าสองสองห้า
อืม
หกสองสองหก
อ๋อจ้ะ
จ้าซื้อไว้จ้า
โหเลขดังก็มาตรงกับเว็บดังอีกเนาะ
จ้าซื้อเตามวดไว้แล้วซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละสองใบ
อืม
จ้า
อ่า
ซื้อไว้แล้วจ้าแต่ไม่รู้ออกหรือไม่ออกเพื่อนเอฟ
จ้ะ อืม
ซี ทุกคนก็ซื้อตัดไปตัดมา
เนาะ
ดูมันมีแต่เฉียดเฉียดสองมวดแล้วจ้า
จะขึ้นลงเอาเนาะขึ้นลงเอาคุณแม่
จ้าขึ้นลงเอาจ้า
เออแล้วก็จับสามตัวหน้าเอาเนาะแม่เนาะจับใส่สามตัวเอา
จ้า จ้าจับตัวสามตัว
นะ
จ้าตัดเอา จ้ารวมมันถูกเนาะเพื่อนเอฟ
อืม
ซี ทุกคน
จ้ะอ่ะ
จ้าจ้า
อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่เนาะที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
พอดีมันก็ไปตรงกับเลขดังเนาะแต่คุณแม่ก็คือฝันย้ำตัวเดียวเลยวันนี้
จ้า ยำตัวเดียวหมดนี้ยำตั้งแต่ตอหมดมาจ้า
อืม อืม เนาะก็
จ้า
ที่อะไรนะเจ็ดสองแปดอะไรเอ้ยไม่ใช่
จ้าเจ็ด
แปดสองห้าเจ็ดสองห้านะ
แปดสองห้าเจ็ดสองห้าจ้า
อืมเนาะ
วันนั้นก็ลูกสาวก็นอนฟันอีกว่าเขาเอา
อืม
สองห้ามาไว้ให้
อืม
อืมกับสาวเขียนไว้ในเสา
เออ
ลูกสาวว่า
เออ
จ้า
เสาเสาเป็นหนึ่งเป็นสี่ก็ได้นะแม่เนาะ
จ้า จ้าให้เพื่อน เอฟ ซีซื้อตัดเอาจ้าไม่รู้อันไหนถูกอันไหนไม่ถูกเนาะจ้า
ตัดเอาเนาะเออ เออ จับสามตัวอ่ะเพื่อน เอฟซี
จ้าจับเอา
เนาะ ก็ลองจับใส่ดูสามตัวมีโอกาสได้สามตัวนะครับก็ต
จ้า
รงเลขดังเราก็เลี่ยงสามตัวนะแม่เนาะ
จ้า
สองตัวซื้อไม่ได้แล้วก็จับสามตัวลอตเตอรี่ก็คงหายากแล้วแหละ
จ้า ลอตเตอรี่หาไม่ได้แล้วจ้า
อ่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับอ่าขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ก็ จ้า
จ้า
ก็ขอให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับวันนี้เนาะถือว่าคุณแม่ได้แบ่งปันแล้วนะครับตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตัวเดียว
จ้า
หาโอกาสคือถ้าเพจดังเขาก็แม่นของเขาจริงก็
จ้า
อาจจะออกตรงกันนี่แหละครับคุณแม่ก็ได้มาก่อนแล้วเนาะ
จ้า
อืมเอาล่ะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามเดี๋ยวค่อยนะเดี๋ยวตอนบ่ายเนาะเราจะมาลุ้นกันพอดีวันนี้คุณแม่อยู่นะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อน
จ้า
เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับ
จ้าให้เพื่อน
สวัสดีครับ
จ้า จ้า